ยายดาวได้ไปพ้อผักสะเดาพี่น้องเอ้ยเทิงสดเทิงออด อ่อนเทิงอวบค่ะ <laughs> ค่ะยายดาวก็ไปเหมามาสองมัดค่ะพี่น้องจ้า
งามคักงามแน่ มัดละ 10 บาท
เอามาเพื่อพี่น้องพร้อมเนาะไว้ถ้ากินกับลาบ
สดๆค่ะ เอาไว้ในตู้เย็น
กับ พริก
5 มื้อละ
กะปิเนาะค่ะเนาะ
ยังสดอยู่จ้ะ
ความคิดยายดาว
มัดละ 10 บาท
เมียฝรั่งก็ได้เท่านั้นค่ะบ่ได้กินกับลาบเป็ดลาบ
ละ 10 บาทโอ้ยสะอ่อนค่ะ
ไก่ดอกค่ะมันเฮ็ดยากเนาะค่ะเนาะเอามากินกับน้ำพริกกะปิแล้วก็เอามากินกับส้มตำค่ะ
แหม ตั้งแต่หัวจรดเท้าเนาะค่ะเนาะ
งามบ่คะ
สวยค่ะ มัด
บ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ยพี่ เพื่อนๆน้องๆเอ้ยบ่แล้วดอกจ้า พ่อใหญ่ เล่าของใจนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่ายายดาวสิทำความสะอาดนะคะเนาะนับถอยหลังลูกชายยายดาวก็สิมาแล้วค่ะทำความสะอาดบ้านโน่นนี่นั่นบ่ได้อยู่ได้เซาแต่เมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องจ้าเมื่อยไปนำกินข้าวไปนำ พ่อใหญ่บัดทีนี้มื้อนี้ พ่อใหญ่อยากสิ ล้างถ้วยไหมค่ะพี่น้อง เห็นยายดาวออกมาล้างถ้วยอยู่ข้างนอกเป็นตะม่วนหลายพี่น้องเจ้ามาเบิ่งค่ะ
ต่อไปนี้
นี่ล่ะค่ะ
ยายดาวสิเปิดคลิปวิดีโอไว้เด้อค่ะเด้อให้พ่อใหญ่เลาเฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะยายดาวสิบ่ตัดต่อค่ะว่าเลาสิเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเราไปเอาน้ำร้อน โอ้ยเราไปเอาน้ำร้อนมาล้างถ้วยโอ้โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ยตายทำไมเป็นอย่างนั้น แดดเมืองไทยก็ร้อน40องศาแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นป๋า Why you have hot water there นะเห็นไหมบ่น ยายดาวก็อดสิมาบอกบ่ได้ค่ะว่า เป็นหยังคือห้ามว่าบ่ให้เลาใช้น้ำร้อนล้างถ้วยเนาะค่ะเนาะทั้งๆที่ก๊อกน้ำเฮาน่ะ ก็ร้อนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าน้ำที่มันค้างในก๊อกน่ะค่ะพี่น้อง มันร้อนอยู่แล้วยายดาวฝากไว้เด้อค่ะเด้อ ยายดาวฝากเบิ่งพ่อใหญ่ไว้ค่ะ เห็นบ่เห็นบ่ค่ะพี่น้องจ๋านี่ครัวยายดาวค่ะ
You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it.
ข้างนะคะ ข่อยย้านพ่อใหญ่เลารำคาญข่อยหนีก่อนเด้อจ้าพ่อใหญ่เลาสิด่าพ่อใหญ่เลาสิด่าข่อยค่ะข่อยหนีก่อน <laughs> มาจ้ะ อันคำว่าด่าเดี๋ยวบ่แม่นหยังเด้อค่ะเด้อเลาเฒ่าแล้ว
I remember where we buy these glasses.
<laughs> What is that?
Do you remember where we buy these glasses?
Home Pro.
อ๋อ อ๋อ แล้วถามว่า ยายดาวไปซื้ออัน แก้วน้ำอันนั้นอยู่ไส ยายดาวบอกโฮมโปร
Sure.
โอ้ no ไทยวัสดุ ไทยวัสดุ yeah.
The big shop, right?
Yeah. นี่ค่ะ ยายดาวก็เอาหัวอาหารปลา ยายดาวเอาหัวอาหารปลาตั้งไว้เนาะค่ะเนาะ ยายดาวต้องติดตั้งกล้องแบบนี้ไปตลอดเด้อค่ะ จะสั่นพ่อใหญ่เลาบ่ยอมเนาะค่ะเนาะ ยายดาว คุณลุงไม่ยอมใส่รองเท้านะคะ เราบอกก็ไม่ฟังนะคะ ไม่ยอมใส่รองเท้าอ่ะ มันเป็นเย็นวันอาทิตย์ด้วยแหละ ไม่มีใครผ่านไปผ่านมา มันเป็นวันที่ relaxing ด้วยแหละค่ะ มันเป็นวันที่แบบว่า บ่มีไผไปไผมาเนาะค่ะเนาะ มันเป็นในเขตของเฮา พ่อใหญ่ก็เฮ็ดโตตามสบายจ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่ ยายดาวจั่งสิกลับไปเบิ่งใหม่ว่าพ่อใหญ่เลาเฮ็ดจั่งใดไว้กับพวกเจ้าพี่น้อง แล้วเห็นพวกเจ้าเบิ่งแนวใด
I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby.
แกอยากลองอยากสัมผัสเนาะจ้ะเนาะแกก็เก็บมาวาง
Just take a little faith.
ค่ะปล่อยแกไปเนาะค่ะเนาะ
Come on, just take my hand.
ขออนุญาตถ่ายข้างหลังพ่อใหญ่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าถ้าถ่ายข้างหน้าแกไม่ยอมแน่ๆเพราะว่าฝรั่งเขาไม่ยอมให้ถ่ายรูป
'Cause our
อันนี้แกก็ถือว่ายอมแล้วนะคะเนาะ วันอาทิตย์น่ะเห็นว่าเก็บแล้วค่ะพี่น้องจ้า
see the sky.
พ่อใหญ่เลาหลงรักเมืองไทยนะคะ ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่3เดือนแรกค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ลมลมค่ะ ยายดาวก็ยืนแอบอยู่ข้างหลังเลานี่ล่ะค่ะพี่น้องจ้า ค่ะ ยายดาวก็ยืนแอบอยู่หลังเลาเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานเนี่ยก็บ่แม่นจักหน่อยยายดาวก็สิออกไปเลือกตั้งล่ะค่ะพี่น้องจ้า เพิ่นสิปิด5โมงแลงเนาะ ยายดาวก็สิไปเลือกตั้งเลือกหยัง เลยว่าพ่อใหญ่เลาอยากซอยเวียกยายดาวก็เลยปล่อยให้เลาซอยเห็นบ่ค่ะพู้นเลาย่างง่วนไปง่วนมาอยู่เบ้ยเลาสิแล้วแล้วเด้บาดนี้พี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ฝรั่งหัวใจไทยเนาะค่ะเนาะเพิ่นมักเมืองไทยเฮาหลายค่ะ ยายดาวก็เป็น พู้นน่ะค่ะ โอ้ยเนาะยายดาว <laughs> ยายดาวก็สิไปอาบน้ำอาบท่าค่ะพี่น้องไปเลือกตั้งเลือกหยังค่ะ <laughs> ยายดาวสิไปเปิดคลิปให้เลาเบิ่งบัดรุ่นค่ะพี่น้องจ๋าอย่าปากอย่าปากค่ะ <laughs> ค่ะเอาอันนี้ก็เป็นของมื้อนี้นะคะเนาะ
อันนี้ก็เป็นของมื้อนี้ค่ะ
บัดนี้หลังจากพ่อใหญ่เลาขึ้นไปแล้วนะคะเนาะโอ๊ยขอโทษหลายๆนะคะลมแรงแรงพี่น้องจ๋า
พ่อใหญ่เลาไปแล้วค่ะไปแล้วเรียบร้อย เลาว่า ฉันขอ ไอ้ลองใช้ไอ้ห้องครัวไทยเธอหน่อยนะว่าซั้นพี่น้องจ๋าเอากล้องก็ล้มหัวลุกหัวขวัญไปซะเนาะพี่น้องเอ้ย เออนั่นปิ้นขึ้นมาคือเก่าแพ้แว่แล้วบาดนี้ อันยายดาวกวาดบ้านถูบ้านอยู่ดีๆแหมค่ะ
ที่พ่อใหญ่เลาล้างแล้วเนาะค่ะเนาะเรามาเบิ่งค่ะ
ยายดาวบ่รู้ว่าพ่อใหญ่นั่น เลาลงมาล้างถ้วยไว้จั่งใด ข้อยละอยากหัว
ผ้ากันเปื้อนที่ยายดาวไปซื้อมาให้นะคะ
ค่ะพี่น้องจ๋า
แกก็เอามาใส่ที่จุกล้างจานและแปรงขัด ข้าวนะคะ ที่ต่างประเทศเขาจะใช้แบบนี้นะคะ ก่อนล้างถ้วยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดอ่างให้ยายดาวสะอาดแล้วค่ะ แต่ว่ายายดาวก็บ่ถือว่าสะอาดเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ นี่เด้ค่ะ แก้วเพิ่น เพิ่นเอาแก้วเนาะค่ะเนาะ เด้ค่ะ พ่อใหญ่เลาล้างแก้วสะอาดเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋า เป็นหมวดเป็นหมู่วางเป็นระเบียบบ่คะ นี่ล่ะค่ะถึงบ่อยากมายุ่งกับนาง นางมีความเป็นส่วนตัวหลายค่ะ <laughs> อ้าว บัดนี้มีดยายดาวกับอันทัพพีใหญ่ยายดาวไปอยู่หั่นแล้วค่ะบาดนี้ ค่ะหมอบไว้หั่น <laughs> บัดนี้ปัญหาหนักก็คือเราบอกให้ยายดาวนี่ เอาอันนี้ไปทิ่มเนาะค่ะเนาะเอาไปเก็บยายดาวก็บอกว่าจั่งใดฮู้บ่บ่เก็บดอกมันเป็นถ้วยชามข่อยที่ล้างไว้แล้วนะคะเบิ่งค่ะ ยายดาวก็กันฝุ่นเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเมิดคืนเมิดเว้นยายดาวก็ไว้นี่ค่ะวันนี้ถาดแม่ยายดาวเราก็ไล่ให้ยายดาวเอาหนีเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเบิ่งค่ะเบิ่ง เห็นบ่ เราออกมาใส่ตรงนี้ล่ะเดี๋ยวยายดาวสิไปถามความรู้สึกเลาคืนนี้เลาสิตอบบ่ได้ดอกค่ะว่ามื้อนี้เป็นแนว
ถ้ามักเบิ่งฝรั่งล้างถ้วยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายดาวในเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะนี่ล่ะค่ะตามประสาผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะฝรั่งค่ะอยากลองทุกอย่างนะคะเนาะ แกอาจจะออกจากความคิดแกมั่งแล้วก็ลองมาใช้แบบยายดาวนะคะ ตอนนี้พ่อใหญ่ก็กำลังเรียนรู้เยอะค่ะการใช้ชีวิตแบบคนไทยนะคะเมื่อก่อนลุงงงอยู่ค่ะลุงงงนะคะ
แนวใดเพิ่นออกมาล้างไว้หมดเด้ค่ะแสดงว่าสะดวกหลายสะดวกกว่าข้างในเนาะค่ะเนาะ
นะคะ ตอนนี้ลุงก็เริ่มเข้าใจแล้วค่ะว่ายายดาวทำยังไง
นี่คือฝีมือฝรั่งนะคะฝีมือฝรั่งล้างทั้งนั้นค่ะเขาทำไว้ให้นะคะ
มันสะดวกแกบอกว่าเออสะดวกนะดาว น้ำราดไปตรงไหนก็ไม่ต้องกลัวมันเปื้อนพื้นแกว่าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะพี่น้องจ๋า
แกก็เลยติดใจนะคะพี่น้องออกมาค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ก็อีกค่ะพี่น้องจ้า บัดนี้ก็หลังจากที่ซอยกันเฮ็ดเวียกหมดมื้อ ยายดาวก็เมื่อยบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำค่ะ ยายดาวก็เลยได้ซื้อราดหน้ามากินค่ะพี่น้องจ้า แซ่บแซ่บอ่อนๆ ราดหน้ายอดผักค่ะ